สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยพามาสวนจ้า นี่ เอาปุ๋ยมาใส่ข้าวจ้ะ นี่ทุกคน นี่ข้าวทางนี้ไม่งามนะคะ ใส่ปุ๋ยไปเลยจ้า อ้าว ใส่ปุ๋ยรอฝนจ้า ใส่ปุ๋ยรอฝนนะคะ ตกมานะ คืนนี้ตกมานะ อย่าไปตกแต่ทางที่ท่วมบ้านคนหลาย มาตกทางนี้บ้าง สงสาร ทางไม่ตกก็ไม่ตก ไปตกอยู่เลย ที่ตกบ่อยๆก็ไปตก เนี่ยมาตกให้ยายต้อยนี่ นี่ ใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ย มาเด้อ มาตกมาเด้อ นี่ก้อนเขียวๆนะมาตก ข้าวขี้เหร่มากเลยตรงนี้จ้ะทุกคน เติมปุ๋ยสักหน่อย รอฝนนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตกหรอกค่ะ เฮ้ย คนอยากได้ก็ไม่มา ทางที่ไม่อยากได้น้ำก็ไปท่วมเขา ฝนเอ้ย ทำไมไม่ตกมานี่เนาะ ตกมานี่ ตกมานายายต้อยนี่ หญ้าก็เยอะ ตกมานายายต้อยเลย ไม่ว่ากันเลยนี่ ตกมา หว่านปุ๋ยรอน้ำ เป็นยังไงเนาะ จะมาหรือเปล่าน้ำน่ะ จะสมหวังไหม รอรอคืนนี้ ทนรอพี่บ้าง จะหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงบ้าน รอบ่นานดอกเด้อน้อง เมียเผลอเจอกันไหม เด้อคำเอ่ย เอา <laughs> คุยไปคุยมายายต้อยร้องเพลงเฉย เอ้ย ทุกคน <laughs> ชอบเสียงเพลงนะคะยาย เวลายายอยู่คนเดียวยายก็ร้องเพลง ร้องหมอลำบ้าง ร้องลูกทุ่งบ้างจ้ะ ทุกคนมาดูกันจ้า นี่ หว่านข้าว หว่านข้าวนะจ๊ะ งามๆนะคะ ตกลงมานะคะ ก้อนนู้นนะคะ ตกมานะคะ อย่าไปตกที่ทางเขาน้ำท่วมนะ มาตกให้ยายนี่ นายายแล้งๆนี่มาตกเลยจ้ะ มาเลย มาตกเลย พร้อมให้ตก ตกมาให้หน่อย มาตกให้หน่อย หว่านปุ๋ยแล้วนะตกมาให้หน่อย หญ้าก็เยอะ แต่ว่าไอ้ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งตะวันออกนะคะ ที่ยายถ่ายให้ดูเนี่ยนั่นน่ะงามข้าวงาม อันนี้ฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันตก ไม่งาม รู้สึกว่า ข้าว ไม่มีน้ำค่ะ ข้าวไม่มีน้ำก็เลยไม่งาม แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้อย ก็เลยไม่งาม นี่หว่านปุ๋ยไปก่อน รอฝนนะคะทุกคนหญ้าก็เยอะค่ะ ถ้าฝนตกมานะ แล้วก็มีน้ำขังนะคะ รับรองว่าหญ้าเน่าลงไปก็จะทำให้ข้าวเราแบบคืนชีพค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ